ยินดีต้อนรับกลับสู่ Turbo Car วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับบางสิ่งที่พิเศษจริงๆ นั่นคือ Toyota Tacoma ปี 2026 รถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Toyota ที่ไม่ได้มาแค่ปรับโฉมธรรมดา แต่คือการประกาศความยิ่งใหญ่ในยุคใหม่ของรถกระบะ ความแข็งแกร่งเทคโนโลยีอัจฉริยะและพละกำลังระดับตำนานถูกยกระดับขึ้นอีกขั้นจนใครเห็นก็ต้องเหลียวมอง เพียงแค่เห็นรูปลักษณ์ภายนอกก็รู้เลยว่า Tacoma รุ่นนี้ไม่ธรรมดาดีไซน์ดุดันบึกบึนพร้อมเส้นสายคมชัดที่ให้ความรู้สึกทรงพลัง กระจังหน้าใหญ่สไตล์ออฟโรดไฟหน้าเลดทรงล้ำอนาคตและตัวถังที่ออกแบบให้ดูแน่นหนาเหมือนสร้างมาเพื่อฝ่าทุกสภาพถนน โตโยต้าได้รับแรงบันดาลใจจากกลุ่มพี่อย่างทันดราแต่ยังคงเอกลักษณ์ของ Tacoma ไว้อย่างชัดเจนมันไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาแต่มันคือ สไตล์การใช้ชีวิต ของคนรักการผจญภัย ด้านขุมพลังโตโยต้าจัดเต็มด้วยเครื่องยนต์ iForce Max Hybrid ที่ผสานระหว่างเครื่องยนต์เทอร์โบ 2.4 ลิตร 4 สูบกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลังสูงสุดถึง 326 แรงม้าและแรงบิดมหาศาล 465 ปอนด์ฟุตแรงจนต้องตกใจการขับขี่ทั้งบนถนนเรียบและทางลุยให้ความรู้สึกนุ่มนวลแต่ทรงพลัง ระบบไฮบริดช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นโดยไม่ลดทอนสมรรถนะความแรงอันเป็นเอกลักษณ์ของ Tacoma เปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร แล้วคุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราแบบที่ไม่เคยมีใน Tacoma มาก่อนหน้าจอกลางขนาดใหญ่ 14 นิ้วพร้อมจอผู้ขับขี่แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ รองรับการเชื่อมต่อไร้สายทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เบาะหนังปรับไฟฟ้ามีระบบระบายอากาศให้ความสบายในทุกการเดินทาง การตกแต่งในห้องโดยสารเน้นความพรีเมียมแต่ยังคงความแข็งแกร่งในสไตล์รถกระบะออฟโรดแท้ๆ สำหรับสายลุยตัวแรงอย่าง Tacoma TRD Pro ยังคงกลับมาพร้อมระบบกันสะเทือนฟอก โครงสร้างเหล็กเสริมความแข็งแรง และแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถฟีเจอร์ออฟโรดอย่าง Multi Terrain Select Cruise Control และกล้องมองรอบคันช่วยให้ขับผ่านเส้นทางหิน ดินหรือโคลนได้อย่างมั่นใจเหมาะกับคนที่ชอบออกทริปหรือต้องการรถที่พร้อมลุยในทุกสถานการณ์ ในด้านความปลอดภัยโตโยต้าไม่ลืมใส่เทคโนโลยี Toyota Safety Sense 3.0 เข้ามาไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและระบบช่วยเบรกอัตโนมัติทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณมั่นใจในทุกการขับขี่ Toyota Tacoma ปี 2026 คือการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างพลัง ความชาญฉลาดและความหรูหรามันไม่ใช่แค่รถกระบะสำหรับบรรทุกของ แต่มันคือเครื่องมือสร้างประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับผู้ขับขี่โตโยต้าได้ฟังเสียงจากแฟนๆและปรับปรุงทุกจุดจนกลายเป็น Tacoma ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา